โอ้ยลอบเฮียแล้วพี่น้องเอ้ยลอบเฮียแล้วถึกลักแล้ว หายไปแล้วหลังหนึ่ง โอ้ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีช่วงบ่ายครับผมสิพามายามลอบครับ ส่งฝนสิตกเลยพี่น้องนี่ มาแต่ธุระก็เลยแวะมายามลอบพี่น้อง ไป สามมือแล้ว พี่น้องเอ้ยลุยน้ำอาบน้ำก่อน โอ้ยตุงเถาเอาไว้นี่ก็เสีย น้ำลงตัวมือนี่ ว่าสิมาลงเบ็ดอยู่คือบ่เนาะมื้อแลงพี่น้องเอ้ย นี่แหละผมลงเบ็ดมานี่แหละพี่น้อง กัดดีอยู่ได้ล่ะ มื้อแลงมาสิลงเหยื่อเขียดจักสิคือบ่คือเบิ่ง ถ้าลุ้นนำกันครับพี่น้อง ห้อยคนเปิดบ่ พี่น้องจะได้ ยังไงเนาะ โอ้ยลอบเฮียแล้วพี่น้องเอ้ยลอบเฮียแล้วถึกลักแล้ว หามึงเอ้ยลอบหายแล้วพี่น้องเอ้ย นั่นห้อยมาลงมาเอานะ โอ้ย หากินแบบนี้นี่บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยลอบก็หาย ได้เก็บไว้ก่อน หากินแบบนี้นี่บ่ไหวแล้ว มาเบื้องหลังนี่ หลังนี่ยังอยู่ครับพี่น้อง โอ้ย หายไปแล้วหลังหนึ่ง โอ้โห โอ้ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว บาด สวยงามแล้วโอ้ยรอด ลอบแตกหลุดออกซ้ำ นี่พี่น้อง โอ้ย ตาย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  ยังตัวหนึ่งครับผม นี่ลอบขาด แม่มึงบัดนี่ พี่น้องเอ้ย ลอบก็เฮีย ทั้งขาดพร้อมบัดนี่ เอาเดี๋ยวปนอยู่ตรงนี้ โอ้ย นี่ครับพี่น้อง หนึ่งแต้มครับผม เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับโอ้ยเสียดายแล้วลอบเสีย สิพักลอบไปก่อนครับผมช่วงนี้ จะเข้า โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาปลาออกก่อน เอาปลาออกก่อนครับผม